ต่อไปเราจะใช้ประโยคว่า there are เราจะใช้ there are บางคนพูดว่า there are แปลว่ามีเลย There are three mango tree มีต้นมะม่วง mango tree mango tree mango tree behind my home behind นะครับ behind my home อยู่หลังบ้านของฉัน มันเป็นต้นไหนบ้าง The big tree the big tree คือต้นใหญ่ the big tree and two small tree แล้วก็ต้นเล็กสองต้น two small tree ก็ว่าไป There are three mango trees มีต้นมะม่วงอยู่สามต้น behind my home อยู่หลังบ้านของฉัน The big tree and two small tree แล้วก็ต้นเล็กสองต้นนะครับ The big tree ต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กสองต้นครับแค่นั้นเอง so ตอนนี้มันก็ the big tree เป็นอะไรกันนี้ The big tree the big tree คือต้นใหญ่ The big tree has fruit มีผลละ has fruit has many fruit มีผลเยอะมากเลยนะครับ many fruit many fruit ผลไม้ many fruits มีผลไม้แล้วแต่ and two small tree small tree คือต้นเล็กอีกสองต้น has no have have no ก็คือไม่มี fruit have no fruit ไม่มีผล Maybe เราก็ใส่เข้าไป maybe ไม่แน่ใจนะ maybe next year อาจจะปีหน้าmaybe next year
ครูคะ แขกมาแล้วขอทำงานก่อนนะคะ
สวัสดีครับอ้าวลูกค้ามาจริง
แล้ว
ๆ เลย โอเค maybe next year อาจจะปีหน้าอย่างเงี้ย There are three mango trees behind my home มีต้นมะม่วงสามต้นอยู่หลังบ้านของฉัน ก็คือ the big tree and two small trees ต้นใหญ่หนึ่งต้น แล้วก็ต้นเล็กอีกสองต้น The big tree has many fruits ต้นใหญ่หนึ่งต้นน่ะมีผลไม้มีผลมะม่วงเยอะเลย Many fruits and two small tree have no fruit ไม่มีผล Maybe next year อาจจะปีหน้ามันจะออกผล maybe next year เห็นไหม maybe คือไม่แน่ใจ maybe next year เห็นไหมครับ เอาให้เข้าใจก่อนนะเนี่ยเอาให้เข้าใจภาษา มีต้นมะม่วงสามต้นอยู่หลังบ้านฉันนะทอม แล้วก็เป็นต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กอีกสองต้น ซึ่งปีนี้ก็ต้นใหญ่ก็มีผลเยอะเลยนะ แต่ว่าสองต้นน่ะยังไม่มีน่าอาจจะปีหน้านะสองต้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์เนี่ยเข้าใจไหมครับ There are three mango tree behind my home. The big tree and two small trees. The big tree has many fruits มีผลเยอะมากเลย This year ปีนี้ this year ก็ใส่เข้าไป this year ก็คือปีนี้ This year คือปีนี้ this year แล้วก็ and ก็คือและ two small trees have no have no แปลว่าไม่มี have no fruit ไม่มีผลนะครับ maybe next year อาจจะปีหน้าป่ะ next year maybe next year เห็นไหมเราต้องฝึกพูดใช้เรื่องเวลาเข้าไป นี่คือการพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะขอทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน
ครับได้เลยครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
There are three mango
They are
ทอมทอมฉันก็มะมีมะม่วงอยู่สามต้นอยู่หลังบ้านของฉันนะ มีต้นใหญ่กับต้นเล็กสองต้น ต้นใหญ่ก็มีผลเยอะเลยนะปีนี้แต่สองต้นยังไม่มี อาจจะเป็นปีหน้านะ maybe next year เห็นไหมเห็นไหมคุณเลี้ยงประโยคดีไหมคุณเลี้ยงง่ายๆไหมเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ สวยดีค่ะ
ดีไหมครับ สวยไหม
ค่ะ
เออเราต้องฝึกก่อน ฝึกแตกออกให้เป็นก่อน There are three mango trees behind my home อยู่หลังบ้านไง behind my home หรือ in front of อยู่หน้าบ้านก็แล้วแต่ behind my home หรือจะ in front of ก็ได้ in front of my home อยู่หน้าบ้าน The big tree and two small tree ต้นใหญ่กับต้นเล็กสองต้นThe big tree has many fruits many ก็คือเยอะ มีผลเยอะแล้วนะ this year ปีนี้ and two small tree and อีกสองต้นที่เหลือเนี่ย มัน have no fruits ไม่มีผลเลย maybe อาจจะ maybe next year อาจจะปีหน้า maybe next year next year yeah นะครับ อ่านสิคุณเลี้ยง อ่านประโยคนี้คุณฟังหน่อยอ่านสิ
There are three mango tree behind my house.
Yeah.
The big tree
And
and two small tree.
yeah
The big tree has
has many fruits
many fruit this year and two small tree has
this year and have no fruit.
no fruit.
Maybe next year.
Maybe this year.
Maybe next year นี่ and ตัวนี้ and และอีกสองต้นก็ไม่มีผล อาจจะปีหน้านะมันจะมี maybe next year
Is and 2 S no.
Yeah เห็นไหมนี่การฝึกประโยคนะวันนี้จะให้เห็นภาพ วันนี้ได้อะไรลองเล่าผมฟังที่ผมสอนวันนี้คุณได้อะไรคุณเลี้ยงลองเล่าให้ผมฟังหน่อย ผมสอนวันนี้คุณเอาเรื่องที่เรียนมาทำยังไง มันได้ประโยชน์ไหมวันนี้เล่าให้ผมฟังสิ
เอาพวกกริยาเหมือนเราเขียนเรื่องความนะคะเขียนเรื่องความแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราว
เออ ใช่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  เอาข้างหน้าข้างหลังเอาจำนวนมากจำนวนน้อยมาใส่เอาวันเอาปีหน้าปีนี้ปีที่แล้วเนาะใช่ไหมเออนี่เอามาใส่
ความขึ้นนะ
มันจะทำให้เราสร้างเป็นไงครับมันจะทำให้เราสร้างเป็นนะพี่คุณพนิดาโอเคไหมมองเห็นภาพที่ไปพูดกับหลานไหมคุณพนิดาสร้างเป็นไหม
ค่ะ
ตั้งสร้างพอได้ค่ะ
เออ ค่อยๆฟังเลย
พอได้
ใช่ ค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ย
พอได้
นะคุณละมิตาเป็นยังไง คุณละมิตา
ได้ค่ะจำได้อยู่
อืมเยี่ยมมาก
ต้องฟังหลายรอบ
เออคุณอภรเป็นยังไงคุณอภร
ต้องทวนฟังหลายรอบอะค่ะอาจารย์
อืม คุณป๊อกล่ะ คุณป๊อกคุณหมวย คุณป๊อกเป็นยังไง
ค่ะ หลายรอบเหมือนกันค่ะอาจารย์
ยัง
แต่ถ้าทวนหลายรอบจะได้ไหมถ้าทวนหลายรอบจะได้ไหม
ยังยากอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะ maybe next year อาจจะปีหน้านะ maybe next year อย่างเงี้ย maybe next 2 year อาจจะ2 ปีข้างหน้าก็ได้ maybe two next year maybe three next years อาจจะ3 ปีข้างหน้าก็ได้นะครับ two
นี่
maybe
เดียว
next 2 year
อ่าใช่ค่ะ
next 3 years 3 ปีข้างหน้า2 ปีข้างหน้าเราก็ไล่ไป เห็นไหมเราต้องพูดได้ maybe next 2 year อาจจะ2 ปีข้างหน้าอาจจะมีผลนะ maybe next 3 year อาจจะ3 ปีข้างหน้าเราก็รู้อยู่
เยี่ย เยี่ย
ซึ่งแค่ only เอาแค่ only แค่ only ก็คือ only big tree เอาแค่ต้นใหญ่เนี่ยมันก็ is enough is enough is
โอ้นี่
enough for my family มันก็พอดีกับครอบครัวของฉัน for my family
โอ้
มันเออ only big tree เอาแค่ต้นใหญ่ต้นเดียวเนี่ยมันก็ is enough คือมันพอ for my family กับครอบครัวของฉัน
เนาะ
ครอบครัวของฉันคือสมาชิกในครอบครัว for my family only big tree is enough for my family มันก็พอกับครอบครัวฉันแล้วเห็นไหม only ก็เอาแค่นั้นแหละ แค่ต้นใหญ่ต้นเดียวอะ only big tree the big tree only ใส่ the เข้าไปก็ดี only the big tree
โอ้ย
is enough มันก็พอ enough
โอ้ย บิ๊ก นะ
for my family สำหรับครอบครัวของฉัน
โอ้ย
for my family เห็นไหมประโยคสวยมากนะครับ แต่งได้ดีนะเนี่ย ดีไหมแต่งไม่ยากไปไม่ง่ายไป แต่ให้เห็นความจริง ใช่ไหมคุณพนิดา แต่งได้ดีไหม
ดีค่ะ
อืม
ดีค่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนไม่ทราบเลยว่า จะใส่ on ใส่ in ยังไง
นี่พอลงได้อยู่
เหมือนจะบอก
ตอนนี้พอลงได้ใช่ไหม
พอทราบ ค่ะ เวลาจะบอกหลาน
อืม
เอ่อ ยายจะไป ปีหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะนี่
Next year next 2 years next 3 years อย่างเงี้ย
ก็
ใช่ it's enough มันพอแล้วอย่างเงี้ยบอกหลาน
บอก บอก
ถ้าเขาทำอะไรก็ enough พอแล้ว it's not enough ยังไม่พอ ถ้าเขาแบบ ถ้าเขาเล่นเกมอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า it's enough it's enough พอแล้วเวลามันtime is enough เวลามันเพียงพอแล้ว หรือว่า time is not enough ยังไม่พอหลานบอกว่า โอเค in 10 minutes เอาให้อีก10 นาทีอย่างนี้ก็บอกหลาน 10 minutes ก็บอกว่า บอกหลานนะครับ 10 minutes ก็บอกหลานนี้นะครับแล้วก็พูดเหมือนภาษาพูดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นภาษาที่คนไทยเราไม่เคยมาเรียนแบบนี้ไงบางครั้งเราไปเรียนใน YouTube มันก็เป็นประโยคไม่รู้จับมาจากไหนไม่ได้ใกล้ชีวิตเราเลยมันก็ไม่ได้มาจากพื้นฐานไม่ได้ไล่เรียนกระโดดโลดเต้นไม่ได้ไล่พื้นฐานมันก็ไม่รู้เรื่องไงครับมันก็ไม่ลึกซึ้งไงใช่ไหมคุณพนิดาผมพูดถูกไหม
ค่ะ
มันไม่มีคนมาวางพื้นฐานให้
เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนที่ว่า เนี่ยเวลาคุณยายพูดกับหลานเนี่ยคุณยายจะบอกว่าอีนะ
อืม อ่า
ซึ่งเราออกเสียงไม่ แต่นี่
อ่า
ฟัง อาจารย์พูด ฟังเนี่ยอ๋อ enough
อ่า enough
enough enough enough
อ่า enough อ่า
หลาย
enough บางครั้งมันคนเสียงไม่รู้เรื่องมันก็ enough อีแนบไปนะเพราะมันเสียงไม่ได้นะครับ
เรา
เออ enough
enough enough
enough enough enough มันก็จะอี enough มันก็จะไปทัวร์ นะครับ วันหลายเพราะคนไทยอเมริกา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 ไงฝรั่งเขาไม่มีโทนเสียงแบบนั้นนะครับ enough enough
enough
for my family ก็เสียงอ่อนๆไป อืม
For my family.
ต้องเสียงอ่อน
อืม เสียงอ่อนๆอย่างเดียว for my family แล้วก็มี
ๆแต่ คุณครูคะ
ครับ
อาจารย์คะแต่เป็นออสเตรเลียเนี่ยเขาจะขึ้นนาสิ
น่าไม่เป็นไรมันขึ้นจมูกก็ช่างเขาแต่สุดท้ายมันรู้หมดครับครูโทนี่ได้คุยกับทุกประเทศสุดท้ายมันปรับกันได้หมดเห็นไหมในเพจครูบางครั้งผมยังได้เอาแฟนฝรั่งมาปรับเลยอยู่อเมริกา
เสียงเขาก็จะ ตึง
เอามาอยู่กับแฟนเป็น2 ปีแล้วแฟนไม่รู้เรื่องเลยเอามานั่งออกเสียงเหมือนกันตอนนี้พูดดีแล้วแฟนก็พูดเป็นแล้วพูดสำเนียงไทยเลย เอามาปรับเพราะเอามาปรับทั้งสามีภรรยาเอามาปรับเลย นั่งได้เลย นะ สุดยอดมาก นะครับแล้วก็พูดเหมือนภาษาพูดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นภาษาที่คนไทยเราไม่เคยมาเรียนแบบนี้ไงบางครั้งเราไปเรียนใน YouTube มันก็เป็นประโยคไม่รู้จับมาจากไหนไม่ได้ใกล้ชีวิตเราเลยมันก็ไม่ได้มาจากพื้นฐานไม่ได้ไล่เรียนกระโดดโลดเต้นไม่ได้ไล่พื้นฐานมันก็ไม่รู้เรื่องไงครับมันก็ไม่ลึกซึ้งไงใช่ไหมคุณพนิดาผมพูดถูกไหม
ค่ะ
มันไม่มีคนมาวางพื้นฐานให้
เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนที่ว่า เนี่ยเวลาคุณยายพูดกับหลานเนี่ยคุณยายจะบอกว่าอีนะ
อืม อ่า
ซึ่งเราออกเสียงไม่ แต่นี่
อ่า
ฟัง อาจารย์พูด ฟังเนี่ยอ๋อ enough
อ่า enough
enough enough enough
อ่า enough อ่า
หลาย
enough บางครั้งมันคนเสียงไม่รู้เรื่องมันก็ enough อีแนบไปนะเพราะมันเสียงไม่ได้นะครับ
เรา
เออ enough
enough enough
enough enough enough มันก็จะอี enough มันก็จะไปทัวร์ <laughs> นะครับ มันหลายของคนไทยมีกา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 ฝรั่งเขาไม่มีโทนเสียงแบบนั้นนะครับ Enough enough
อีนะ
for my family ก็เสียงอ่อนๆไป
For my family.
ต้องเสียงอ่อน
เสียงอ่อนๆอย่างเดียว for my family แล้วก็มี
ๆแต่
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did